I give in to
สวัสดีครับทุกทุกท่านครับ ผมพลมาสด้าครับ จากมาสด้าพร้อมดีชาแนลนะครับ คลิปนี้เรามาเจอกันอีกแล้วครับ เจอรถคันสวยๆคันงามๆอีกหนึ่งคันครับ วันนี้พลอยู่กับ New Mazda สอง หนึ่งจุดสาม เอส แอล นะครับ หรือว่า S Leather นั่นเองนะฮะ คันนี้เป็นสีขาวมุกครับ ราคาจำหน่ายสำหรับรุ่นนี้ก็คือ หกแสนสี่หมื่นแปดพัน นะครับ รวมค่าสีขาวมุกเข้าไปด้วย เจ็ดพัน ก็จะเป็นราคาจำหน่ายเต็มอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ
My weakness comes and goes.
สำหรับ New Mazda สอง หนึ่งจุดสาม เอส แอล คันนี้นะครับ ติดตั้งชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันเข้าไปแล้วนะครับ ชุดแต่งชุดนี้ประกอบด้วย สี่ ชิ้นครับ จะเป็นสเกิร์ตด้านหน้า สเกิร์ตด้านข้างซ้ายขวาแล้วก็ด้านหลังนะฮะ เราเข้าไปดูรายละเอียดของชุดแต่งชุดนี้ครับ นี่คือสเกิร์ตด้านหน้า ติดตั้งเข้าไปเข้ารูปกับ New Mazda สอง หนึ่งจุดสาม เอส แอล สีขาวมุกนะครับ ก็จะมีเส้นริ้วสีแดงตรงนี้โดดเด่นขึ้นมาครับ ตัดสลับกับสีดำสีขาวสีของตัวรถด้วยนะฮะ โลโก้สีเงินตรงนี้ ระบุว่าเป็น Extreme ครับ ชุดแต่งชุดนี้เป็น วี ทู Extreme ครับสำหรับฝั่งด้านนี้นะครับ ก็เป็นฝั่งผู้โดยสารนะครับ ถูกติดตั้งชุดแต่งเข้าไปเรียบร้อยครับ ดูสวยเท่กันเลยทีเดียว ชุดแต่งสีเดียวกันกับตัวรถ ตัดสลับสีดำและสีแดงริ้วสีแดงตรงนี้นะครับทำให้สีแดงตรงนี้ก็ดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นนะครับ มุมมองด้านข้างของตัวรถ สีขาวมุกล้อแม็กสีดำและใส่ชุดแต่งสีเดียวกันกับตัวรถ ตัดสลับสีริ้วสีแดงนะครับ ก็ดูสวยเท่ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น มาถึงส่วนด้านหลังกันบ้างฮะ พอแต่ง พอใส่ชุดแต่งเข้าไปแล้วกันครับ ก็ดูสวยเท่กันเลยทีเดียว ชุดแต่งสีเดียวกันกับตัวรถนะครับ โลโก้ตรงนี้เป็น Extreme โชว์ปลายท่อให้เห็นสองท่อ ด้านนี้เป็นปลายท่อแท้นะครับ ส่วนด้านนี้เป็นปลายท่อหลอก ริ้วสีแดง ไล่ระดับขึ้นลงแบบนี้ ดูเท่และดูดูสวยสปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับ มาในส่วนด้านข้างของฝั่งคนขับบ้างครับ ติดตั้งสเกิร์ตเข้าไปแล้ว ดูสวยเท่กันเลยทีเดียวครับ ย้ำให้ทราบราคาอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับ New Mazda สอง หนึ่งจุดสาม เอส แอล นะครับ หรือว่า S Leather นั่นเอง ราคาจำหน่ายของรุ่นนี้ หกแสนสี่หมื่นแปดพัน คันนี้สีขาวมุกนะครับ เป็นสีพิเศษของรถยนต์ Mazda ที่มีค่าสีเพิ่มอีก เจ็ดพัน ซึ่งคันนี้ราคาจำหน่ายเต็มๆของเขาก็คือ หกแสนห้าหมื่นห้าพัน เองครับ ลูกค้าท่านใดอยากจับจองเป็นเจ้าของสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะครับ ผมพลมาสด้าครับ มาสด้าอุบลพิจิตรเพชร จากมาสด้าพร้อมดีชาแนลนะครับ ยินดีให้บริการครับ จะโทรมาสอบถามปรึกษาข้อมูลด้านรถยนต์หรือว่าปรึกษาข้อมูลด้านไฟแนนซ์ อยากสอบถามว่าอาชีพของตัวเองสามารถออกรถได้ไหม มาปรึกษากันก่อนครับ หรือว่าลูกค้าที่อยู่ละแวกใกล้เคียงครับ อยากมาร่วมทดลองขับเพื่อเปิดประสบการณ์ที่ดีกับการขับรถยนต์ Mazda โทรมาตามเบอร์ที่ให้ไว้นะครับ หรือว่าติดต่อกันผ่านไลน์หรือใต้คอมเมนต์นะครับ ได้ข้อเสนอที่ดีจากที่ไหนอย่าเพิ่งตัดสินใจครับ ถ้ายังไม่ได้คุยกับเรา ทางเราจะจัดโปรโมชั่นพิเศษมอบให้เลยครับ ยิ่งเฉพาะในเดือนกรกฎาคมนี้ครับ เป็นโปรพิเศษ โปรเดียวกันกับงานมอเตอร์โชว์ที่เมืองทองธานีครับ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยต่ำ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือว่าจะใช้เงินออกรถเพียงน้อยบาท เรามีโปรโมชั่นหลากหลายให้ได้เลือกครับ ปรับเปลี่ยนไปตามความเหมาะสมของอาชีพของลูกค้าท่านนั้นๆนะครับ เพื่อให้ท่านลูกค้าได้รถยนต์ สวยๆงามๆแบบนี้ไปใช้งานกันฮะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพลด้วย สำหรับคลิปนี้ผมพลมาสด้าครับ จากมาสด้าพร้อมดีชาแนล กับ New Mazda สอง หนึ่งจุดสาม เอส แอล สีขาวมุกคันนี้ ขอจากทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ
I give in to the lesser fight. My